โอ้ พี่น้อง นู่น ตาได้ปลาครับ ปลาตรับ ปลาหมอตรับ โอ้ย เอา ตาเดินตกเบ็ดแล้วครับพี่น้อง นะครับ นู่น วันนี้มาดูเขาตกเบ็ดยกยอนะครับ ที่บ้านศรีสมบูรณ์พี่น้องนะครับ ตำบลโคกขมิ้น อำเภอพลับพลาชัย บุรีรัมย์ คราวที่แล้วที่เขายกเปลกันตรงนี้เยอะๆ นะครับนี่ มาเกาะติดสถานการณ์พี่น้อง ช่วงนี้น้ำไม่รู้ขึ้นหรือน้ำลง ตา น้ำขึ้นหรือน้ำลงครับนี่
น้ำเริ่มลง
น้ำเริ่มลงครับ ที่ศรีสมบูรณ์น้ำเริ่มลงพี่น้อง นี่ครับ ช่วงนี้ครับเป็นหน้าเทศกาลไส้เดือนนะครับผม <laughs> โอ้ ปลาหมอตรับ ตัวใหญ่ๆ ครับ จ้า พี่น้อง นี่ครับ ดูครับนู่น ทีมงานตาตานานา พี่ๆ น้องๆ ทางนู้นนู่น <laughs> นี่มีแต่เบ็ดเยอะครับ เบ็ด อ้าว เดี๋ยวได้เดินเชียร์เขาดูเบ็ดพี่น้อง เขาวัดเบ็ด เดี๋ยวเราได้เชียร์เขาวัดเบ็ด วันนี้เปลผูกปลาไหมน้อง เปล ไม่มีครับ ปลาน้อยๆ ตาได้ปลาหรือยังตา เพิ่งมาเปล่าครับ โอ้ ตาเพิ่งมา เพิ่งมา น้องยอนี่เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> เจ้าของไปไหน เจ้าของยอ มาดูปลากันหน่อยพี่น้อง ท่านแรก โอ้โห ครับผม ปลาซิว ปลาซิว ยะ คืออยู่ คืออยู่ <laughs> เอา ตอนนี้อะไร กองเชียร์ กองเชียร์นั่งดูครับ ดูอะไรไม่รู้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเดินไปดูเขาตกเบ็ดฝั่งนู้นหน่อยครับ ไส้เดือนครับ อ้วนแท้ โอ้ นี่ครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับ เอา มาลุ้นตาก่อนจักหน่อยนึงพี่น้อง เดี๋ยวจะได้วัด เดี๋ยวจะได้วัดสักตัวนะครับ ทางนู้นเขาก็น่าจะวัดขึ้นเรื่อยๆ อยู่นะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันพี่น้อง ต่ำ ไส้เดือนลงไปแล้วครับ พี่น้อง ปลายังไม่กัดเลยครับ เดี๋ยวไปดูเขาหว่านแหก่อน เอ้า นู่นครับ เขาจะหว่านแหทางนู้นแล้ว ไปดูเขาหว่านแหดีกว่าครับ พี่น้อง มาลุ้นเขาหว่านแหดีกว่าครับ โอ้ย ฝนลงมาอีกแล้ว ฝนปรอยๆ มาอีกแล้ว <laughs> ฝนปรอยๆ ว่าราดะม่วงเลย อ๋อ ลงมองครับ ลงมองไว้พี่น้อง มาลุ้นแหก่อนครับ เอา ตัว ถึงได้เลยนี่ น้องครับพี่น้อง เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนู้น
ត្រូវក្តីណ
บัด
ទេបើត្រូវម្ដងបែ4 10ក្តីបើឃើញក្លងមកចេះ
<laughs> แต่ปลามันอยากออกกล้องเดี๋ยวมันติดเดี๋ยวนี้แหละ
เรายังก็ละไปไกลก็ดอกโจลมา
ปึ๊บ มาพี่น้องมีลุ้นไหม ตรง อู้ ยายา ยา นู่น ปลาในกระชังกระโดด เอาพี่น้องเห็นแล้วครับ เอาลุ้นทางนี้ก่อน ลุ้นทางนี้ก่อน ปลาในกระชังกระโดดตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
ทางนี้เงียบ
เอาเหมือนเห็นอะไรดิ้นขาวๆ กรุกๆ ไหม
ជ្រាប
โอ้ ปลาตื่นกล้อง นี่พี่น้อง
ខ្លាចกล้อง
นี่ครับ กระโดดตั้มตั้มตั้มอยู่นี่ ปลาอะไร ปลาอะไรกระโดดตั้มตั้มตั้มอยู่ ไหน โอ้โห ปลากระสูบตัวใหญ่ครับผม ไอ้ยา นู่นพี่น้องดูครับ โอ้ย ตัวอ้วนตุ๊กมุเลย สี่ตัวครับ นี่น่าละกระโดดดังตุ้มตั้มตุ้มตั้ม นู่นครับ มีคนลงมองด้วยครับ เกือบตะดะตอนท้ายเฮ้ย
ទីតនព្រឹក បាត់ឃើញតនព្រឹក ហើយទៅ
อ๋อ ลงมาตอนเช้า
ដាក់មួយមីមានត្រីផង ពីព្រឹកមាន ពីព្រឹកត្រីហើយឯង
เอา กลับมาทางนี้คือ รัน ตาได้สักตัวหรือยังเมื่อกี้นี่ ยังไม่เข้าเลย เอาพี่น้องมาดูครับ เขาวางทิ้งไว้นานแล้ว ตาบอกทิ้งไว้นานแล้ว <laughs> เฮ้ย โอ้ แน่ <laughs> โยน้อย โยน้อย พี่น้อง โยน้อยครับ เอาไปดูทางนู้นเขาทำอะไรกัน เขาตกเบ็ดได้ไหมครับทางนู้น พี่น้อง ปลาหมอตรับ ปลาหมอตรับ ปลาหลดอีก โอ้ อันนี้เท่าไว้บ้านป่ะเนี่ย อ๋อ วัดสตูนี่ โอ้ ผลงานเบ็ด ผลงานเบ็ดพี่น้อง
โอ้ เขาไปไหนบ้านเนี่ย
ผลงานเขาเก็บไปเรื่อยๆ ครับ
เอาอะไรกินวะ
ไหนทางนี้ได้ไหม ไอ้ยะ เนี่ยพี่น้อง โอ้ เก็บแต่ปลาหมอตรับเลยครับวันนี้ นี่ครับนี่ มันมียอตรงนี้ด้วย ยอน้อย ยอน้อย หาอยู่หากินพี่น้อง บ้านเรา หาอยู่หากินอย่างนี้แหละ โอ้ ปลา เฮ้ย ดูครับ น้องดู เบิ่งเอา เบิ่งเอา เบิด เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ นี่ครับ เฮ้ย น้อง เต็มเต็ม ว้าว ยอดครับ แต่ยอน้อย ยอน้อยนี่แหละพี่น้อง ฝูงเลยครับเห็นเป็นฝูงเลยครับเข้าไหมเข้าไหม
มันมายังไม่ถึง
ก็ยังดีครับก็ยังดีพี่น้อง
เดียวเดี๋ยวรออีกสัก2 นาที
แค่รออีกสัก2 นาที
กำลังมา
ดี ทุกคนก็นั่งรอครับวางแล้วก็รอ นะครับมายืนจ้องยอแล้วครับ จะเข้าไหม โอ้ FC ดู FC โอ้นี่ เอ้ FC FC ฮ่าฮ่าฮ่า KFC ครับ ถ้าอยู่พอได้พอได้อ๋อหน้าลือพอฉันลือชุดฉัน ไอ้ยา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 พี่น้อง ยากะจะปล่อยขึ้นนี่ไม่เอา
ไปจะไป
โอ้แกว่าน้อยไปครับผม <laughs> รอยติดเยอะๆว่ะ รอยติดเยอะๆ
ว่าที่ไหน
วันนี้ครับเซียนแหมาดูสถานการณ์แล้ว
ไอ้กี้เอามาบ้าง
เซียนแหมาดูเชิงแล้ว
ไปบ้างแล้วมาเพิ่ยชนะเนี่ยมันเราหน้ามวย
มาดูเชิงก่อนพี่น้องตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากมายครับผม
บ้องก็ลอย บัดใบไงเฮ้ย
พี่น้องเดินมาดูเขายกมองหน่อยสิ มองทีมองที โอ้มันเป็นขุนๆครับตะไคร่จับ นู่ ปลาปากแหลมปลาซิวอ้าว อ้าวปลาซิว <laughs> เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กันพี่น้อง เริ่มมีติดบ้างอยู่ครับเอา มาแล้วครับมาแล้วครับ ปลาครับปลา ปลาไปทางไหน <laughs> ยังไม่ค่อยติดพี่น้อง
เอาเรา เอาไว้มันโต
มันตะไคร่มันจับเยอะ
2 เซนครึ่ง พอแล้ว เจ็บไปไม่ถูก
นี่ครับ พอได้หมกอยู่พี่น้อง มองทีมองที โอ้ พี่น้องให้ดูน้ำตรงนี้ใสมากครับ ปลายังอยู่ไหมนี่ใช้กระโดดออกแล้วบ้างเนี่ย <laughs> โอ้ย ดูครับพี่น้อง
น้ำคนละสีเลย
น้ำคนละสีเลยครับ
ทะเลเนี่ย ทะเลสีสมบูรณ์
ทะเลสีสมบูรณ์โอเคบอกว่างั้นเลย <laughs> สีฟ้าเลยครับผมโอ้ย สีมรกต พี่น้องเขาได้ปลาอะไร โอ้กำลังจะนั่งดูคนตกปลาโอ้ โอ้ดูอันเก่าก็กระโดดอันใหม่ก็โอ้ย
โอ้สเน่สเน่สเน่ตรงนี้บาดเจ็บเต้นะ
พี่น้องตัวยังใหญ่อะนะ ดะดองพื้นทมเลยเฮ้ย ตัวอ้วนมากครับพี่น้อง นี่ครับ สองตัวแล้วพี่น้องเดี๋ยวดูครับอันไหนอ้วนกว่ากันครับ
นี่
อันเก่าหรืออันใหม่อ้วนกว่าครับ
อันนี้
เขาบอกว่าอันนี้คืออันนี้ อันนี้ภาษาเขมร อันนี้ภาษาไทย ดูครับตัวใหญ่กว่าอยู่ครับ ของใหม่ใหญ่กว่าเสมอครับผม <laughs> ดี รอดตัวแล้วครับ นี่ครับเอาไปต้มพี่น้องเนี่ยตักเอาน้ำใสๆเนี่ยครับไปต้มด้วยครับแซ่บ <laughs>
อย่ารอรอ
ได้สองได้สองแล้ว เนี่ยวันนี้ก็ปลดอยู่พี่น้อง
บ้านตาดอบคุ้มอ่ะ
เมื่อกี้มัวแต่ไปนั่งดูเขาตกปลาหมอตรับอยู่ครับ ถูกหรือยัง หลุด อ๋อเมื่อกี้ได้ตัวหนึ่งแล้วอุ้ยพลาดเลย เอาทางนู้นได้ปลาไหมครับ ถูกไหมหนู โอ้ถูกโอ้ผมขอดูหน่อย <laughs> ไปดูหน่อยไปดูหน่อยแล้วเอ้ยก็ถูกถูกถูก อันนี้เข้าหรือยังเนาะนี่ เดี๋ยวไปดูตาก่อนชั่วชั่วชั่ว ไปดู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  ไปดูวิวโอ้โห นี่แหละพี่น้อง โอ้โหรอบนี้สุดยอดครับ รอบนี้สุดยอดครับ
น้อยกำลังมา
กำลังเข้าเนาะโอ้โหพี่น้องดูครับเอาเลยครับผม อ้วนกันเต็มกระบวยอ่ะ อ้าว นี่ครับ พอทางนี้ถูกทางนู้นก็เริ่มมาตามครับ <laughs> ว่าเทอยู่ดีๆเอาแต่เอาลองดูครับ เข้าไหมเข้าไหม โจ้ล่ะ
ได้
ไก่เท่าเดิมบ่ เดี๋ยวไปดูครับ ใส่เท่าที่เมื่อกี้เลยรอบเมื่อกี้ไม่ยอมเอา โอ้เยอะกว่าอยู่ ปลาเริ่มมาแล้วพี่น้อง
ยายจะละมือตรกใส่
นี่ครับเดี๋ยวจะย้ายไปทางนู้นแล้ว
เก็บดิ้ง
ตรงที่หว่านแหเห็นปลามันขึ้นมาเป็นฝูงเลย นี่ สวบ สวบ เรียบร้อย เดินมาดูด้านบนหน่อยครับ <laughs> อะไรมีแต่ฟองอย่างนั้น <laughs> อะไรมีแต่ฟองแล้วปลาอยู่ไหน <laughs> มองเห็นปลาไว้ดิ โอ้ <laughs> อะไรดินี่ก็สปาอีกเอาส่องหาปลาก่อนครับ <laughs> ไหน มองยังไงเห็นดิ มีปลาเข้าไหมนี่
ไม่มีครับ
อ๋อแก้ใหม่แก้ใหม่
ไอ้ปลา
เดี๋ยวอาจจะมีละมั้งมองไม่เห็น
เนี่ย
<laughs> คนก็งงปลาก็งงเลยครับจะกระโดดเข้ายังไงเนาะ มีใครโดนไหม โอ้ตัวหนึ่งครับเนาะ ตัวหนึ่งด้วยกัน ครับ ขยายยอแล้วครับ ขยายยอแล้ว เห็นฝูงปลามันขึ้นตรงนั้น เดี๋ยวไปรอลุ้นกันจักหน่อยนึงพี่น้อง โอ้ย ลุย ลุยจะบาดมือแต่ พี่น้อง ปลาหมอตรับครับ เอ้ย โอเคครับผม เก็บกันไปเรื่อยๆ ครับ ปลาหมอตรับ เก็บทุกปลาครับผม นี่ครับ ปลดออกมาก็เห็นไหม เอา ย้ายมาแล้วครับ ที่เห็นฝูงมันมาแถวนี้แหละเยอะ ย้ายมาแล้ว เดี๋ยวได้จวดกันพี่น้อง พี่น้องมานั่งลุ้นตรงนี้ดีกว่าครับ จักหน่อยนึง <laughs> ตาบอกไปอยู่มุมนู่นเมื่อกี้มันไม่กิน แต่ตอนแรกไปอยู่ฝั่งนู้นครับ มันไม่กิน ก็เลยย้ายกลับมาที่เก่า ลุ้นปลาหมอตรับ ตรับ โอ้ พี่น้อง ทางนู้นได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ เสื้อน้ำเงินเมื่อกี้ได้อีกตัวหนึ่งครับ ปลาหมอตรับ พี่น้องแบก
ย้ายโม ย้ายไปย้ายมาเหมือนคนตกเบ็ดนั่นแหละ
<laughs> ย้ายไปย้ายมาเหมือนคนตกเบ็ด เบ็ดย้ายมาก็เงียบครับตอนนี้
ชอบเอาตัวอย่างอยู่เรื่อยเลยนะ
ย้ายไปย้ายมาก็เงียบ
ธรรมดา อยู่ฝั่งเดียวกัน
เอา พี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากกันแค่นี้แหละครับ เล็กๆ น้อยๆ หาอยู่หากินบ้านเราครับ มียกยอ หว่านแห ตกเบ็ด ตกปลา ปลาตรับ ปลาหมอตรับ นู่นๆๆ เป็นฝูงเลยนี่
รถไถนี่
เดี๋ยวนี้ก็โพงเลยนะ เอา นี่เป็นฝูงน้อยๆ อยู่ครับ อ่ะ โอเค พี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากกันแค่นี้เลยครับผม